โอเคค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง
รีแค
Recap
ปค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะ เราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะ ทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
และอย่าลืมโรงเรียนสอนเต้นของเรามีทั้งหมด 3 ที่ที่แรก Boss Dance Studio พัทยาเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ที่ 2
บอแดนสตูดิโอระยองครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยครับ ที่ 3
วาเดนสตูดิโอชลบุรีค่ะ
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลา <laughs>
เราจะมา recap
Billionaire
Billionaire แต่ว่าเขาไม่มี dance practice ค่ะ แต่ว่าจะดูอีกคลิปหนึ่งที่เป็น
อ่ะ
performance video ก็คือน่าจะเต้นทั้งคลิปแต่อาจจะมีมุมกล้องนิดหน่อย
อ่า อืม อ่ะต้องใส่แว่นครับ
ป่ะ เริ่ม
อุ้ยสุดยอดยัง
ยัง นี่
I've never felt like this before.
เขาชอบถ่ายพื้นหลังเขา
They stop when I walk through the door.
ดูยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ดูแล้วแบบว่าขนลุกอ่ะ
มีอะไร
เออ
ขนลุกแล้วแบบว่า
ดูดีอ่ะ
มันภาพที่เปิดแล้วแบบว่าเสียงร้องแล้วความมีเสน่ห์ของศิลปินทั้งหมด
อืม
ลูกเล่น pattern มีภาพจดจำก็คือไอ้ท่อนเนี้ยที่จับมือเขาเรียกว่าภาพจดจำบังคับให้จดจำ
ใช่ อืม แล้วเปิดมาก็คือไปหลายมุมแล้วอะ
เออหลาย pattern แล้วนะ
<laughs> เพิ่งจะแป๊บเดียวเอง
ตามไม่ทัน
เปลี่ยนมุมเร็วมากปะ
It's a state of mind.
เนี่ย
Top up rich can be quantified.
โอ
อ๋อ ส ว้ยเวอร์
And it ain't my fault if you're not trying to match my mood. Sorry, but that's on you. Baby,
โคตรมีเสน่ห์
ชอบชอบสายตา
เขาเล่นสายตาเก่ง
เนาะ
เขาเล่นจิกดีมากเขาเล่นแบบว่าเล่นแบบ
มาก
ชอบท่อน
ว่ามันแบบธรรมดาธรรมดาเสร็จแล้วขยี้อีกทีหนึ่งอ่ะแบบผู้หญิงอะไรวะสวย
ตั้งแต่ละ
แล้วชอบแบบเวลาจัดระเบียบร่างกายอ่ะมันดูแบบ
สวยมาก
อ่า
รู้มุมตัวเองมันสวยไปหมดอ่ะละมุน
ใช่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 
อืม
ดูมีเสน่ห์
You know I'm not talking cash.
อันเนี้ยจะละมุนละมุนละมุนโอ้โห
Got a thing that's only mine.
อื มเรียกเวอร์
โอ้โห
And I want you.
เนี่ยคือชอบ
สวย
music เขาตีตรงเนี้ยที่แบบว่า
อืม
แค่โอ้โหตาม beat แบบว่าโคตรตาม <laughs> อะไรพี่น้อง
มันจะไม่ขาวเลย
อะไร
อะเอาก็มันแบบว่าเออเสร็จแล้วแค่เนี่ยเออ
<laughs>
beat มันคือแบบว่าเขาเล่น music คุณภาพดีแล้วแบบว่าเหมือนแบบละมุนละไมเงี้ยเออ
แต่เขาแบบ dynamic เขาดี
เออ
ตามเพลงเป๊ะเป๊ะ
นี่หัวเราะอะไรเนี่ยเราอะฮะ
หัวเราะเสียงที่คุณเลื่อนแล้ว
แขก
ว่ะ
อันเนี้ยละมุนจัด
I can feel your jealousy.
โอ้โห
Up here in the sky, sky.
ถ่ายไกลมาก
โอ้โห
I woke up, feeling
โอ้โห
ท่าเลิศนะ
เย้ เล่นไอโซเลชันเยอะที่ไปกันเลย
ใช้สัดส่วนเยอะมาก
เอวเอวเอวขึ้นแล้วก็ไหล่ไหล่ไหล่แล้วแบบไม่ตรงด้วยนะต้องแบบว่าเล่นเล่นมุมอ่ะแบบ
อืม สวย
ยากไหม
ไม่ยาก
แก่ยัง
แก่แล้วสอนแล้ว ไม่ยากแต่ว่า
ตามบีดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ให้สวยจัดระเบียบให้สวยแบบเขาค่อนข้างยากแบบให้เต้นแล้วดูมีเสน่ห์อะ
ก็คือจัดระเบียบร่างกาย
เขาเต้นแบบ
อ่าใช่
ถ้าเต้นไม่ได้ยากเพราะ
LS งี้ป่ะ
ใช่เพราะมันจะแบบเป็น feel แอนแอนตลอด
เออจะเต้นแอน
เชิดเชิดอะไรเงี้ย
โอ้ปวดหลังแน่เลย
ใช้ ร่างกายได้ดี
แต่ว่าไม่ยาก
กูรอคนนี้อยู่เนี่ยรออีกคนนึงแรป
อ๋อ
โอ้โห
โรราเนี่ยโรรา
beat โคตรดีอะ ฟาด beat ที่ไหน
หนูชอบคนเนี้ย
โอ้โหยืนกันอ่ะ
ลูกะ
ชอบตั้งแต่
เพลงก่อนๆใช่ไหม
ก่อนเดย์อะ ใช่ตั้งแต่เขาทำเบบี้อะ
อ๋อ มีคลิปเปิด เพลงนั้นป่ะ
เนกาเชงชาลากา
ชาลากะเออใช่ใช่เขาจะมี
ชอบคน ญี่ปุ่น
mash up
อันนี้คนญี่ปุ่น
นี่ก็คนญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
โอ
เป็นแรปเปอร์สองค้น
ไทย2ญี่ปุ่น2นอกนั้น
มีอีกปะ
เกาหลี
เกาหลีหมดเลย
ไม่รู้ญี่ปุ่นกับเกาหลีกี่คนแต่รู้แค่ไทยสองคน
แต่ทุกคนแบบ
แต่เป็นเกาหลีญี่ปุ่น
character แบบชัดมากเนาะคนไหนละมุนละมุนก็คือแบบโอ้
อืม
ใช
โหแบบ
ครู่บอยชอบคนนี้เหรอ
ฟาดชอบทุกคนอ่ะคือแบบฟาด beat
มีแบบสุดๆไหม
เขาเต้นแล้วแบบว่าเหมือนแบบเก็บ beat ดีแล้วฟาด beat แบบ
เออ
hit beat แบบ
เขาเต้นดูไปกับเพลงมากเลยอะ
โอ้โห อ่ะดูนะครับอันนี้ขยี้ละขยี้
Say one more just in your face.
โคตร hip อ่ะ
เขาเท่อะ
Hit a boom in the bass.
ความเก่าอ่ะ โอ้โห
Pump it up, back it up, turn it up. R-U-K-A.
แล้วมายี้ต่อเนี่ยแบบ
แล้วดูทำถึงอะ เออเมื่อกี้แบบเป็น
นี่ดู
feel แรปเท่อันนี้เป็น feel แรปแรป
อันเนี้ยแรป fierce
fierce แรปสวยอะ
สวย fierce แบบ เนี่ยเขา
เซ็กซี่
แต่ลูกะก็ทำถึงมากเลย
แบ่ง
ใช่
character โคตรดีเลยนะแบบ fierce แบบเท่ๆแบบว่ากูเก่ากูเท่อะแล้วออก
อืม
แต่หน้าไม่สวย
มาแล้วแบบตัวแม่มาแล้วเนี่ยแบบว่าโอ้โหแบบ สวยมาก
ใช่
แล้วทุกคน character คือแบบว่า มันมีหลากหลายเข้ามาตลอดทั้ง่ละมุนละมุดไม่ใช่ละมุนละไม
ใช
นั่นเองด้วย
ละม่อม
เออ
เล่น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 
แต่อร่อยนะคุณละมุดอะ
อ่ะอร่อยครับไป
Money, power, and respect.
เนี่ย
I got the who that, who that, who that got the flame.
โอ้โห
Bet it on me, double up your life.
สวย
Baby, I don't mean to brag.
นี่ ละมุนจัด
โอ้โห
You know I'm not talking cash. Got a thing that's only
เนี่ย
เขาใช้แบบร่างกายได้แบบ
โอ้ย นี่สิ่งคุณภาพแม่งโคตร
LS
สวยอะ
สุด
สุดๆจริง
หมดคำบรรยายครับ
สวย
คือสุด คือถ้าดูเด็ก
สวยเต้นดีเต้นเก่ง
คือความที่เรา react แล้วเรารู้สึกเห็นสิ่งที่ศิลปินเขาเรียกถ่ายทอดส่งมามันทำให้รู้สึกเกี่ยวเรื่อง dynamic เสียงเพลงทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวหมดอะ
อืม
เวลาที่เห็นเด็กแข่งอะ ก็อยากให้พวกน้องๆแบบว่าพัฒนาให้แบบให้เท่ากับศิลปินเลยเพราะว่ามันที่สำคัญเกี่ยวเรื่อง musicality ล้วนๆเลยเต้นทุกวงเต้นได้ เด็กเคป๊อปมาเต้นเต้นได้ แต่บางทีต้องศึกษาเกี่ยวเรื่อง dynamic ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะมันค่อนข้างจะยากยากจริงๆทำไงให้รู้สึกแบบกรรมการหลงไหล
มีหลายอย่าง
ขนาดเราดูเรารู้สึกแบบโหหลงกับทุกคนอะ แยกสายตาไม่ได้ แล้วทุก part พอหลังจากที่ คนไหนที่ไม่ได้เต้น หยุดเขายัง perform อยู่นะเขาไม่ได้ปล่อยนะ แม้กระทั่งหันหลังเขายัง perform อยู่ สุดยอดมากป่ะ
Ice cream.
เนี่ย ดูเดินข้างหลังหัน
I can feel your jealousy.
perform
Up here in the sky, sky.
โอ้โห
Look at me,
โอ้
I woke up feeling like a billionaire.
สวยจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
World is my
คือ
น่า
ว่าแค่บอยแบนด์ก็คืออ้าขากว้างกว่าหัวไหล่ละ เกิร์ลกรุ๊ปก็ยังจะแบบคุณก็ยังจะแบบว่าอ้าขากว้างแบบว่า
เป็นใหญ่
รองเท้าเต้นยาก
เออ
เนาะ
ๆเนาะ
รองเท้าแบบ
ลื่นอยู่นะบางทีอะ
โอ้น่าจะลื่น
เพื่อความสวยแบบแต่ว่ามันจะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ใช่
แต่
อืม
เข้า
มันสวย
หนูชอบเมื่อกี้อายอนวะ
อ่ะยอน
แบบว่าเขาไม่ได้ปล่อยมืออะเวลาแบบมันพิ้วใช่ไหมเขาก็จะคีบมือไว้อย่างเงี้ยครูเขาจะมีความแบบคีบมือไว้อย่างเงี้ยทุก
อ่าอ่าอ่า ใช่
นิ่ง
ทุกรอบเลยใช่แบบจะมีแบบ
จะมีความสวยอยู่
คุม
อ่า
เปล่า
ให้มันสวยอะ
นี่ปล่อยแล้ว
มันจะอยู่อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า
มันจะแบบ
เขาเรียกว่าอะไรไหมเขาเรียกว่าเขาซ้อมจนสนิทกับร่างกายแล้วแน่
อืม
สนิทกับร่างกาย
สนิทกับร่างกาย
ใช่ไม่ได้ให้ทะเลาะกับร่างกายนะครับถ้าไม่สนิทกับร่างกายนี่คือทำไม่ได้
อืม
<laughs> เอามาเล่นหน่อย
ยันปลายนิ้วอ่ะ
ใช่
เออ คือคลิปแบบว่าโอ้โหแบบดึง dynamic แบบว่าแบบ
ชิลที่ไม่ชิล
โฟกัสแบบสุดอะป่ะ
Life is so unfair.
เนี่ย สายตาแบบ
จิกเวอร์
I got something rare.
โอ้โห
Like a
โอ้ย
โดนทุกช็อตเลยเหรอคุณบอส
คือแบบเสียงคือแบบ
ไม่อันนี้บอกเลยนะขนาดไม่ได้ใส่แว่นดูแบบเห็นสายตาชัดๆนะเห็นแค่แบบลางๆเบงแบบขยี้ขยี้ขยี้ทุกช็อตแบบมาอะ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 อย่างนี้ตลอดแบบว่า
จะขยี้จริงเพลงเนี้ย
โอ้โห
สุด
สุดจริงๆอ่ะเกี่ยวเรื่อง
ยอด
feeling เรื่องอะไรมันไม่ใช่แค่เขาเรียกว่าภาษาร่างกายภาษาเต้นจากภาษาร่างกายเสร็จแล้วก็ feeling ที่เสริมมามันทำให้แบบว่ามันส่งแบบสุดมาก ไปขยี้ต่อครับ
On air.
เนี่ย
เอ้ยต้อง วาย
มายันดอกสุดท้าย
วาย ว่าไม่มีอะไรนะเมื่อกี้
แล้วมันขยี้ฮิปฮอปต่อเนี่ย
Monster got me feeling like a billionaire.
เต้นเลย เออ
เนี่ยความต่อเนื่องอ่ะน้องเห็นป่ะ คือพอหลังจากที่รับออกมาเสร็จอ่ะแล้วอันเนี้ยพอแล้วที่โหดแล้วเขา connect ความรู้สึกที่แบบว่าแรปอีกคนหนึ่งที่ออกมา มันเดินเหมือนเดินเดินตามมาตลอดอ่ะแต่มันไม่ดูแบบว่าแบบเหมือนอันครั้งแรกมันจะดูแบบเปลี่ยนแนวใช่ไหมแรปเสร็จแล้วก็เป็นแบบว่าเป็น fierce แต่เนี่ยพอแรปเสร็จแล้วมันแบบมัน connect ต่อเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยยากนะให้ความรู้สึกนี้ยากยากมาก แล้วแต่ละช็อตนี่คือแบบว่าโอ้คุณพระคือ
โดน
ทั้งเพลงนี่คือขยี้ตั้งแต่หัวจนจบอ่ะ เออแบบส่งมาส่งมาแบบให้แบบหายใจนิดนึงเสร็จแล้วมาขยี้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 อีกเนี่ยแบบโอ้โห หลงเลยครับ
Billionaire,
เนี่ย
Billionaire.
เพลงก็ดี
Baby monster got me feeling
โอ้โหสายตา
Baby
Billionaire.
อ่ะโอ้โห
Look at me,
ดูนิ้วดิเห็นปะเห็นปะ
like a billionaire.
โอ้
สวย
นี่
สวยจริง
มากมาริตา
โน่
ลูกคุณหนูสุด
สวยมาก
เงียบนั่งเงียบเนี่ย มีคิดบ้างไหมแบบว่าหลงบ้างไหมแบบว่าสายตาแบบหลง
โน่ ว่าใครสวยสุดแบบดึงดูดสุดพี่โน่มองบ่อยสุด
สำหรับโน่
ก็
ต้อง
คน
ก็อะไรก็
คนที่เป็น
แรปเหรอ
ใครนะครับที่ออกมาเท่ๆเออ
นี่
อ่าลูกะใช่ไหม
คนนี้ครับ
โอ้ยคน
ใช่ใช่
อ่าเออเท่ๆ
เดียวกัน อืม
ใช่
แต่ทุกคนละมุนหมดแบบว่าโอ้โห
ใช่สวยทุกคนอะ
มี character
fierce แบบมีลูกเล่นทุกคนเลยนะขยี้ทุกคนแหละสายตาขยิบปากมั่งแบบแบบ โอ้โห
สวยโอ้ย
สวย
นี่ขนาดไม่ได้แบบ
เออขนาดอยู่ข้างหลัง
กล้องไม่ได้แพนหลักนะ
โอ้โห
สวย
ทะลุจอเลยอะสายตา
ขนาดตามัวยังทะลุมา <laughs> ยังมองเห็นไม่ชัดยังแบบเห็น feeling คือแบบส่งมาแบบ
ใช่
สุดป่ะ
เขาเขาจ้องเราอยู่ ไป
โอ้โห อันนี้ก็ละมุนสุดๆแบบ โอ้โห
โบคอโบคอ
เซ็กซี่
ขยี้มากอะ
โอ้โห อ่ะจบละ
น้องขยี้มากจน
จบละ
อุ้ยชอบตอนจบแบบ
โอ้โห
เลิศ
อันนี้สวยยันเงา
ไฟดับเออสวยยันเงา
สวยยันเงา
องค์ประกอบมันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องเต้นอย่างเดียวนะ องค์ประกอบ
มุมกล้องด้วยนะเขาแบบมุมกล้องสวย
เต้นถูกต้องเต้นสายตาเล่นกล้องต้องเป็นตัวช่วยส่งว่าฉันจะต้องแบบแพนแบบนี้ฉันต้องเล่นแบบนี้ไฟต้องเสริมมาแบบโอ้โหรายละเอียดทุกเม็ดแบบ โหทำได้ดีมากโปรดิวเซอร์คือโคตรเก่ง
อืม
และศิลปินโคตรเก่งแบบขยี้สุดๆอ่ะ
คุณภาพเลย
นี่ขนาดไม่ใช่ practice จริงๆนะ ยังแบบว่าโหดขนาดนี้ถ้าเกิด practice นี่คือแบบว่าน่าจะเต้นยับแบบว่าโอ้โห
อืม
นี่อันนี้บอกตรงเลยนะครับ ไม่ได้ดูท่าเต้นเลย
อ้าว
<laughs>
อ้าว
ไม่โดนตบคือแบบว่าดูสายตาแล้วรายละเอียดแบบฟ้าไม่ได้เจาะท่าเต้นเลยคือแบบมันหลงมาโดยที่แบบว่า
สายตาแอตติจูดนะ
เราไม่สามารถกลับไปดูท่าเต้นได้อะ มันแบบเขาฟาดฟาดฟาดดู feeling แบบว่าทุกเม็ดแล้วต่อเนี่ยต่อเขาเรียกว่าต่อเนื่องตลอดแบบ
อืม
โอ้ขยี้มาก
ใช่ใช่ใช่
สุด
เขาดึงดูด
สุดสุด ตบมือเลยครับ
ดีมาก
ยอดเยี่ยมเท่าไหร่นะ10กี่วันนะ16
10 วันนะ
10วัน
คลิปนี้ปล่อย13 กุมภา
13กุมภา
13 กุมภา
10ประมาณ
มาแรง
เท่าไหร่นะ
วันที่ 11วัน
21วัน
11วันได้
ประมาณ11 วัน
11 วันกี่
วันนี้วันที่24อ่ะ
ไหนยอดคนดูอยู่ตรงไหนอะ
11 วัน
นี่ไง19 ล้าน
เอา10กว่าวัน 19ล้าน
จะ20 ล้านแล้ว
เพลงมาแรง
วันละล้านกว่าโอ้โหมีหน้า
อ่า
เด็กไทยเก่งนะ
มาแรง
ใช
เด็กไทย่เก่งเขาทำได้ขนาดนี้
ใช่
ชิกิต้าเหรอ
ชิกิตากับทาริตา
ชิกิ
ใช่
เออน้องสองคนพัฒนาขึ้นแบบว่าไม่มองดูว่า
ฝึกแป๊บเดียวด้วยประเด็นอะ
เออไม่ได้มองดูว่าเป็นแบบเด็กไทยอ่ะแต่คือเขา go inter แล้วแบบว่า
เด็กอินเตอร์
ความที่แบบ feeling หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ของน้องพัฒนาคือเกินขีดสุดไปแล้ว
อืม
แล้วน้องพัฒนาเกี่ยวเรื่องไอ้ตรงเนี้ยมาแบบ
เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน
เด็ก Gen Z
เออ
โอ้โหสุดมาก
เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน
เขาสอนเขา train กันยังไงเนาะเขา train กันยังไงอะ
น่าจะฝึกหนักฝึกหลายอย่าง
น่าจะหนักอะทั้งเต้นทั้งร้องแล้วก็น่าจะมีสอนเกี่ยวเรื่อง acting ด้วยแหละ
แล้วก็อยู่ที่ตัวทุกคนด้วยแหละหนูว่า
อืม
ทุกคนมันชายออกมา
ใช่เนี่ยคือศิลปินอ่ะมันจะมีความชายของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันที่เขารู้สึกว่ามันใช่อ่ะ
ใช่
แต่เวลาที่ใครที่อยากจะเป็นศิลปินก็ต้องแบบพยายามฝึกตัวเองให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบแค่เขาเรียกว่าหน้าบล็อกเดียวแต่เวลาแค่เดินสายตาในการมองอะไรเวลาสัมภาษณ์อะไรมันต้องให้รู้สึกแบบ ให้เขาแบบ ดึงให้ได้อ่ะ คนแรปเปอร์อ่ะผอมตัวเล็กที่สุดนะรู้สึกน่าจะตัวเล็กที่สุด
ลูกะเหรอคะคนนี้เหรอ
คนไหนเนี่ยเหรอ
เออน่าจะตัวเล็กที่สุดแต่ว่าดูเขาโอ้โห
หนูว่าเล็กทุกคนเลย
เขากว้างเขากว้างมาก
เออเขาดูตัวเล็กมาก
เขากว้างเขาเต้นแบบว่าโอ้โห
หุ่นแบบ ชนะเลย
เต็มเท่
คือผอมบางแต่เต้นแบบว่าโอ้โห
ดูตัวใหญ่
เกินตัวเออเต้นกว้างสุดยอด
อืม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 
อ่ะพี่เอิญมีอะไรครับ สำหรับความรู้สึกพี่เอิญ
สวยค่ะ
สวยจริงๆอืม
ตั้งแต่เปิดเลยจนจบรู้สึกสวยแล้วก็ชอบที่เขาชอบเพลงเพลงดี
อืม
ชอบที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดูไปด้วยกันอะทั้งท่าเต้นกับเพลงแล้วก็เขาเอง
อืม
attitude ของเขาอะไรเงี้ย
อืม
อย่างที่ครูบอกแบบไม่ค่อยได้สนใจท่าเท่าไหร่เพราะว่าหนูว่ามันดูแบบไปด้วยกันมาก
อ่า
อ่าฮะ
มันดูแบบเขาดึงดูดมากแล้วความที่แบบกล้องมันซูมหน้าด้วย
อืม
ก็เลยนั่นแหละค่ะสวยอย่างเดียวไม่รู้
แล้ว pattern ก็หลากหลายด้วย
จะพูดอะไร อ๋อใช่แต่ภาพเยอะรู้สึกว่าเขาทำ performance ยังไงให้มันดูมีอะไรตลอดเวลาดูไม่น่าเบื่อเพราะเขาแบบเปลี่ยนมุมนู้นมุมนี้คนนี้ออกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
อืม
แบ่งกันเต้นบ้างอะไรบ้าง ใช่
ใช่
ดีค่ะ
ว้าวมากว้าวเยี่ยมเลย พี่นายครับ
ชอบ <laughs> มันมีเสน่ห์อะเนอะแล้วก็เขามีเสน่ห์มี
ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไร
character แบบเป็นวงที่ครบรสอะ
อืม
มีคนทั้งแบบในวงเนี้ยมีแบบทั้งละมุนทั้งเซ็กซี่ทั้งแบบ มันครบอะร่าเริงก็มีแบบสดใสอะไรเงี้ยหนูชอบ
อืม
มันครบรส
Yes
ใช่ค่ะ
คือ เขาเรียกว่า แทบจะไม่มีอะไรบรรยายอะมันครบหมดแล้วมัน
ไม่รู้จะพูดยังไง
เออ
ครบหมดทุกอย่างมันเก่งหมดอ่ะ
เต้นก็ดี
มาตรฐาน YG
กล้ามเนื้อดี
เออ
ดีจริง
dynamic ดี
โอ้โหแล้วเต้นนี่คือโอ้โหเอาเรื่อง
อุ้ยแล้วเสียงอะเสียงดีด้วย
เออเพลงก็ดี
แต่ละคนแบบ
ไฮโน้ตแบบจึง
High note คืออะไรร้องเสียง
ใช่ใช่ครูใช่เลย
จะมีอีกเพลงหนึ่งไงที่โชว์ high note
อืม
ออกเสียงไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่โน่หัวเราะอีก
แค่นี้ก็ ละครูไปค่ะต่อค่ะ
อ่ะพี่โน่อ่ะพี่โน่
ผมว่าperformance เนี้ย โคตรจิตวิทยาเลย
อืม
เออ
ทำให้คนดึงดูดได้เยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าเขาทำ
อืมอืมอืม
performance ในวิดีโอเนี้ย ผมรู้สึกเขาขายให้คนดูแบบ หลงเข้าไปอยู่ใน
เฮ้ยจริงว่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะเราสังเกตอะ
โนโน่หลงเข้าไป
เพราะว่าแบบ
เฮ้ยหลงจริง
มันมุมมองที่ครูบอกว่ามัน connect ต่อทุกอารมณ์อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ผมก็เลยคิดว่าตอนที่เขาซ้อมกันอะผมว่าเขาต้องเน้นเรื่องพวกนี้เวลาเข้าต่อวิธีการ
อืม
อืมอืมอืม
ซูมกล้องแล้วดึงยังไงให้สายตามันต่อเงี้ยซึ่งมันเป็น
เออ
คือเป็น performance ที่โคตรจิตวิทยาที่ทำให้คนแบบว่าไม่ได้โฟกัสที่ว่าเฮ้ยเพลงเดือดเอ้ยเพลงมันดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเอ้ยท่าเต้นแม่งต้องโหดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่มัน
เออ
อ๋อ
คือแบบเสน่ห์ของจิตวิทยาที่ทำให้คนดูแล้วก็ หลงเข้าไปอยู่กับ character แต่ละคนได้อย่างเงี้ย
จริงจริง
เพราะเรารู้ว่าโอเคเพลงที่ผมบอกว่าตอนแรกมันแบบมันมีความแบบโอ s คูลแมรี่เจที่แบบท่อน
อืม
scratch แผ่นเปลี่ยน beat เงี้ยเออแต่พอดูจริงๆแล้วอ่ะกลายเป็นว่าผมไม่ได้สนใจ beat นั้นเลย
เพลง
ลืมตรงนั้นเลย
เออเออมันเป็นแบบเออผมเลยรู้สึกมันโชว์ที่โคตร
เออ
ใช่ก็คือโน่หลง
จิตวิทยา
อ่า
ดี
เสน่ห์เขาแล้ว
เออ
จ
<laughs>
แล้วก็
ริง
เฮ้ยคนโดนตกเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
ก็โหขนาดเนี้ยแบบ
ใช่นักเต้นอ่ะนักเต้นไทยอ่ะโน่ต่อ
ชอบอ่ะ
อืม
เลย
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องจริตมากกว่า
อืม
อืม
ผมเขาต้องซ้อมให้แบบ
อืม
อืมอืมอืม
ทำไงให้มันส่งผ่านคนดูได้ขนาดเนี้ย
ใช่เอาจริงไม่ใช่ทำออกมาแล้วมันจะสวยนะ
มันไม่ใช่จริตมากเกินไปอ่ะ
ไม่ได้ดูฝืนอ่ะ
ใช่
ใช่
ไม่ได้ดูมากเกินไปจนน่าเกลียดและไม่ดูน้อยเกินไปแต่มันคือ
ไม่ล้น
ดูเป็นเขาอะ
กลมกล่อมพอดีอ่ะ
ใช่
ดูเป็นตัวเองที่ทำออกมาแล้วสวยอะ
เออ มันเหมือนไม่ได้เฟกใช่ไหมมันเหมือนเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาเล่นมาแล้วแบบว่าโอ้โห
ไม่ ใช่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 
อันนี้จุดนี้ยากเนาะ
เขาโคตรโหดเลยโปรดิวเซอร์กับนัก
อืม
ศิลปินเองอะ
อืม
คนทำ perform
ทำยังไงให้ขายงานได้แบบขนาดเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่แค่เต้นละ
อืม
มันคือจิตวิทยาแหละที่ทำให้
อืม องค์รวมเลยอะ
ขายได้ทั้งรูปแบบวิดีโอได้ด้วยให้คนดูเข้าไปชอบเงี้ยแล้วก็สนใจตัวศิลปินแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ย
อืม นี่แหละครับถ้าในอนาคตเราได้ทำค่ายกันจริงๆสงสัยการงานหนักงานหนัก
ประมาณนั้น อืมอืม
ที่ต้องทำแบบว่าศิลปินมาออกมาทำยังไงให้แบบว่า ให้แบบมันชายแบบเนี้ยแล้วให้แบบว่ามี character แล้วแบบว่าต้องมีแบบ eye contact รู้สึกแบบ
ไม่ง่ายอ่ะผมว่าโคตร
อืม
ใช่
ยาก
ยากโคตรยาก
ยาก
อยู่ที่แบบเขาเรียกอะไรคนเลือกด้วยนะเขาเรียกแมวมองว่าหรืออะไรที่แบบคนเลือกสิ
ใช่ใช่
โปรดิวเซอร์เหรอ
เออ
ออดิชั่น
เลือกแบบเออ
เขาเรียกอะไร
feel audition แบบเลือกคนนี้มาทั้งที่แบบตอนก่อนเริ่มอาจจะแบบใครๆก็เต้นแบบนี้อ่ะก็ดูเป็นแบบเดียวกันหมดแต่เขาเลือกมายังไงให้มันได้แบบนี้อ่ะ
อืม
เนี่ยแบบเขาเรียกอะไรตาถึงอ่ะ
นี่ถึงว่า อืม โอ้โห สุดยอด สำหรับครูนะครับ ครูโดนตบไปตั้งแต่แรกแล้ว
กูโดนตบเลยเหรอคะ
โดนตบเลยคือแบบโดนอย่างที่โน่บอกคือ
ไม่ตกเลยนะตก
โดนดึงเข้าไปอยู่น่ะอย่างที่น้าบอกทุกเม็ดเม็ดตรงนี้เอ็นตรงนี้ร้องตรงนี้จับมือตรงนี้ดึงตรงนี้แบบขยี้สุดมากคือแบบมันละสายตามไม่ได้เลยอ่ะอย่างที่โน่บอกอ่ะคือมันจิตวิทยามากคือเขาทำยังไงให้
ไม่แบบ
แต่ไม่รู้นะว่า เพื่อนๆหรือว่าคนดูอ่ะจะรู้สึกเหมือนกันไหมเวลาที่ดูแล้วแบบว่า มันโดนดึงเข้าไปแบบโหผู้หญิงคนนี้ มีเสน่ห์ขนาดผู้หญิงกันเองยังรู้สึกชอบเลยว่า
ใช่
สวยอ่ะเท่อ่ะยังแบบเนี้ยแล้วผู้ชายรู้สึกแบบ โอ้โหแบบเขาไม่ได้เซ็กซี่แบบ เวอร์วัง
อืม
หรือพยายามที่จะเซ็กซี่หรือพยายามที่จะละมุนหรือพยายามที่จะแต่ทุกอย่างมันเป็นกราฟเป็นธรรมชาติมันจะมีเล้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบว่าให้รู้สึกแบบว่ามันไม่แบบเป็นกราฟเนี่ย
อืม
หรือไม่เป็นกราฟขึ้นสูงทีเดียวแต่มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้เรารู้สึกว่า ฮะจบเลยเหรอเนี่ย มันสุดจริงอะเรื่องเต้น ดีอยู่ครับ
อืม
ดีอยู่แล้วโคตรดีเลยกล้ามเนื้อดีเลยมีสิคุณภาพโอ้โห คือสุดตีนสุดสุดสุดจริงๆ การลากเสียงเอื้อนหรือว่าเสียงท้ายที่แบบอะไรพวกเนี้ยคือเขาเก็บทุกเม็ดทุก beat ทุกคำและที่สำคัญคือเล่น feel หน้าที่แบบว่า ต้องฝึกยังไงวะฝึกหน้ากระจกเล่นแบบลองลองลองทำยังไงให้รู้สึกว่า
หรือว่าฝึกมาเยอะรู้มุมตัวเองอะ
เออรู้มุมเองให้แบบดีที่สุดอ่ะ
ผมว่า มันอาจจะเป็นด้วย movement การขยับร่างกายเขาด้วยไงเพราะเขาเข้าใจด้วยเขาก็มันก็ทำ
อืม
อืมอืมอืม
ให้การส่งหน้าเขามากขึ้นเพราะว่าต่อให้หน้าดีขนาดไหนแต่ถ้าส่งแล้วไม่มี movement ของร่างกายสื่ออย่างเงี้ยเหมือนบางคนที่บอกว่าหน้าตาดีแต่พอคุยด้วยแล้วไม่อยาก
ใช่ใช่ใช่
ไม่มี
ไม่มีเสน่ห์
คุยด้วย
อ๋ออ๋อ
เสน่ห์
อาจจะเป็น feel
อ่า feel
อ่า
นั้นนะ
นั้นแบบไม่สนิทกับร่างกายตัวเอง
คือ ใช่ใช่มันมีนะที่แบบว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาสวยเลยสวยมากเลยแต่พอมองแล้ว
ก็สวย
สวยอะแต่ทำไมเขาไม่มีเสน่ห์วะสร้าง
องค์
ขาดจุด
ได้อะ
ประกอบหลายอย่าง
นั้นไป
ใช่ใช่ใช่
เออ ที่เขาจะต้องฝึกอะมันหลายอย่าง
แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้สวยมากแต่ว่ามีเสน่ห์เงี้ยก็
หน้าตาหมายถึงหน้าตาเออ อ่าอ่าอ่าใช่
อืม
แบบเหมือนนี่แหละ
อืม แล้วแบบไหนดีกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นถ้าเป็นนัดเลือกศิลปินนัดจะเลือกแบบสวยแต่ดูแบบ
ยากจัง
กับ ไม่สวยแต่มีคนมีเสน่ห์เลย
ยากอ่ะเลือกไม่ได้อ่ะ
มันก็เสียดายใช่ไหมเพราะบางทีก็คิดว่าสวยอาจจะเอามาฝึกได้
<laughs> ใช่ ใช่
คนที่ยังไม่สวยแต่มีเสน่ห์ก็สามารถมาฝึกพัฒนาได้
อันนี้ก็จะดูไม่เบื่อ
อ่ะ
อืม
เนี่ยมันองค์ประกอบมันเยอะนะ
ก็พัฒนา ยากอ่ะ
ในการเลือกอ่ะมันตัดสินยากถึงบอกว่าแมวมอง
ก็ต้องทำให้ทุกอย่างไปด้วยกัน
แมวมองของเกาหลีอ่ะ
<laughs> ทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์
ตา ดีมากในการที่คัดแบบว่าโอ้โหคนหลายๆจาก
แต่ถ้าไม่
แล้วก็มา
หมื่นคน
สวยแล้วก็มา
ปั้นอีกทีด้วย
ไม่สวยแต่มีเสน่ห์ก็มาทำเพิ่มให้มันสวยได้เก็ตปะมาใส่
อืมอืมอืม
อืม
กรรมได้ไม่รู้
อืม
เสริมเติมแต่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันเยอะแยะ
ใช่
สุดครับ จดจำเลยครับ Baby Monster
ใช่
ถ้าเราไปเป็นกรรมการที่ไหนถ้าเอา Baby Monster มาใช้เนี่ยเอาให้ตบกรรมการให้แบบหลุดไปตรงถึงตรงนั้นให้ได้นะ
แต่มันดีตลอดเลยนะ
เออใช่เพราะ
อืม
แต่
ศิลปินทำได้ดีมาก
อืม
เราเหมือนวางมาตรฐานตรงนี้ไว้แล้วสูงไปพี่เอิญ
หนู ใช่ โอเคค่ะทุกคนเรามีเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อว่า Kru Boss Channel ค่ะ สามารถไปกดติดตามได้นะคะ
สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด Subscribe ได้ที่ช่อง
Kru Boss Channel อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย